จับรางวัลให้เขาครับผมได้ยี่สิบสี่ล้านครับผมก็เป็นรางวัลที่หนึ่งสี่ใบนะครับ ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือพี่คนนี้ครับเป็นคนที่น่ารักมากๆคือเขาทำอยู่ปอเต็กตึงแล้วเขาเนี่ย หลังจากถูกเนี่ยเขาก็โพสต์ลงโซเชียลเลยว่า ผมเนี่ยติดหนี้ใครอยู่ผมก็จะใช้หนี้ให้หมดแล้วก็รวมถึงก็จะซื้อรถกู้ภัยที่เขาเนี่ยไปช่วยเหลือผู้ป่วยที่แบบว่า
ครับ อ่า
เวลาเขาจะขับรถหรืออะไรเงี้ยพอดีอุปกรณ์อะไรมันก็เริ่มเก่าแล้วซึ่งเราก็รู้สึกอุ้ยน่ารักมากเลยเขาก็ จะใช้หนี้ให้คุณแม่หรือญาติอะไรเงี้ยได้มีการไปคุยกับเขานะครับแล้วก็ ทางคุณน็อตเนี่ยก็ได้โอนเงินสดๆนะให้เขาเลยยี่สิบสี่ล้านผมเห็นในบัญชีเลย
อันนี้เรื่องจริงไหมแล้วแล้ว
เรื่องจริงไม่ได้โกหก
หรือคอนเทนต์
แต่เพื่อนหยิบเองเลยเหรอ
ไม่ได้คอนเทนต์เขาเนี่ยเอาเงินกองไปก่อนเงินกองคืออ่าเงินสดๆเลย
ครับ
ยี่สิบสี่ล้านแล้วก็โอนให้ในบัญชีของเขาเลยแล้วผมก็เห็นเดี๋ยวนั้นเลยผมน่าน้ำตาไหลเลย
ดีใจ
เขาไม่แบ่งอะไรเลย
ไม่แล้วเลขแล้วเลขก็ได้จากอะไรพี่แจ็คทำไมเราถึงเลือกเลขนั้นให้เขา
เออแล้วเลขอะ
อะไรนะครับไม่มันเป็นการเลือกที่แบบว่าเขาเคยให้เราเลือกใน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 แพลตฟอร์มของของในการเลือกแล้วก็เราเนี่ยแค่รู้สึกว่าเขาอะเคยถูกของเขาของเราเนี่ยก่อนนั้นอีกนะ
อ่า
อ่า
เขาถูกสองตัว ไอเราอะงวดนี้เราถูกเราถูกอ่าตัวเราก็ถูกด้วยนะเราถูกแปด
อ๋อ
เออเราเราเลขแปดเลขแปดแล้วก็เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยช่วงนี้เราดวงดี
แบบ อ่า อืม
ช่วงนี้เราดวงดีเราก็เลยรู้สึกว่าอยากอยู่ใกล้ๆเพื่อนเพราะว่าเพื่อนเพื่อนเป็นตัวเงินไอ้ตัวโชคดีของผม
ตัว ตัวเงินตัวทอง
หยอกหยอกหยอกคือต้องบอกว่า
เออ
ทุกสิ้นปีอะไรเงี้ยก็อยากให้โชคทุกคนแหละ
ครับ
นะก็เลยรู้สึกว่าแบบใครที่แบบตอนนี้กำลังเครียดๆหรืออะไรเงี้ยก็ เราก็ทำบุญด้วยนะเราได้เราทำบุญด้วยช่วงนี้ทำบุญเยอะมากครับ
เออไม่กลัวคนถล่มมาขอเลข
โทรมาเยอะมากครับโทรมาไม่หยุดเลยครับโทรแบบจนแบบว่าหยิบให้พี่หน่อยหยิบให้พี่หน่อยอะไรเงี้ย ผมก็เลยว่า กูหยิบให้ตัวเองดีกว่าไหม
แล้วเพื่อนเพื่อนไปเอาเลขมาจากไหน เออเลขไปเอามาจากไหนอะคากิเหรอ
ไม่มันเป็นเลขที่แบบว่าเหมือนกับอ่าเหมือนเราจะรู้อะถ้าคอคอคอเล่นเลขเราจะรู้ว่าแปดมาแน่
แม่เปิ้ล อ่า
เก้ามาแน่อะไรเงี้ยเอ้าก็ออกบ้านน้องเจนนี่ก็ออกไงทะเบียนบ้านเนาะ
เหรอ เออ
พอเลขแปดเนี่ยมาแน่เต็มกราฟเลยแต่งวดหน้าผมเจ็ด
คนเขาดวงดี ชัวร์เปล่า
ไม่รู้ไม่รู้
แจ็คคนดูเยอะนะ
ไม่รู้ไม่รู้
ชัวร์ปะเนี่ย
แล้วก็มีลุ้นมีลุ้น
เจ็ดอะไรอ่ะพูดไปเลย
เมื่อคืนคุณเจ็ดอะไรอ่ะ ไม่ไม่
เอาเลือกเลขหนึ่งถึงเก้าถูกไหมหรือว่าศูนย์ศูนย์ถูกถูกไหม
คุณเลือกตองใช่ไหมล่ะ คุณ ฮะ
อีกตัวหนึ่งอ่ะครับไลฟ์อยู่เหรอ
อันนี้เพจเพจเปิดเองอันนี้เปิดเองออกออกจากเดนิวแล้วใช่ไหม
อ่าเปิดเอง คนตามสองล้านอ่า
แล้วก็บอกว่าออกจากเดนิวแล้วเนี่ยเนี่ยพี่เปิดเองเลยดูดิเนี่ยคนตามพี่เยอะเลย แล้วก็พอเสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็เลยรู้สึกว่าไอไอไอตัวเลขเนี่ยเมื่อวานนี้ไปถ่ายรายการกับแม่มดดำ
ครับ
มีมีล้วงมีล้วงด้วยเดี๋ยวรอดูรอดูว่ายังไงเพราะว่าไม่อยากให้คนงมงายเยอะ
แต่เจ็ดมาแน่
เมื่อคืนคุณก็เจ็ดนี่ <laughs> เลขเจ็ดมาแน่เลขเจ็ดมาแน่อะไร
เออ
คุณเลขอะไรคุณชอบเลขอะไรเวลาคุณไปเลือกอ่ะเอ้ยเวลาคุณไป
อะไรนะ ชอบเลขสี่
โอ้โหถ้ามันหายมาทำไงอ่ะ <laughs> หยอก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 ครับผม อมรินทร์เงียบนะวันนี้อมรินทร์เงียบนะทั้งโซบีทั้ง
แจ็ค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 คุณได้คุย
โซบีโซบีมาสัมภาษณ์หน่อย
แจ็คแจ็คแจ็คแล้วคุณได้เขาถามไอ้แจ็ค
ว้าว
มึงก็
ว่าไงโดเรมอน คนที่ถูกอะไร
แหมมึงแซวเพื่อนโดเรมอนไอ้แจ็คเอ้ย แซวคนอื่นโดเรมอน
คุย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  เขาดีใจครับเขาดีใจแล้วก็เขาก็รู้สึกว่าเหมือนเขาทำเพื่อสังคมอยู่แล้วอ่ะแล้วเขาก็เคยใช้เราหยิบเนี่ยก็ถูกก่อนนั้นอีกสองตัว
อ่า อืม
จริงเขาก็ถูกหลายหลายอ่าเวลาใช้เราอะไรเงี้ยเราก็บอกว่ายินดีด้วยนะพี่
อืม
แล้วเราก็เห็นเขาได้เงินเข้าบัญชีแล้วยี่สิบสี่ล้าน
ครับ
เราก็พยายามเดินออกจากบ้านเขาจะช้าแหละ
เผื่อเผื่อเผื่อให้
เออเผื่อเขาตะโกนแจ็คแจ็คเอออะไร
อ่าเผื่อแบ่งเผื่อแบ่ง
เราก็รอกับชั่วโมง เออเรากลับดีกว่า